สวัสดีครับ SSC Timepiece นะครับวันนี้กลับมาในช่วงของ Watch Review อีกครั้งหนึ่งนะครับ นาฬิกาที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีอายุเก่าแก่นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีตนะครับ จริงๆตัวที่มีชื่อเสียงของเขาเนี่ยเป็น movement ของเขานะฮะพูดง่ายก็คือตัวจักรกลกลไกของเขาเนี่ยเป็นกลไกที่มีชื่อเสียงนะเพื่อนๆเคยได้ยินกลไกจับเวลา El Primero ไหมฮะเขามีความเที่ยงตรงนะฮะแล้วก็เป็นนาฬิกาจับเวลาที่ใช้กลไก El Primero เนี่ยเขาจะเป็น High Beat นะฮะก็จะเฮิร์ตจะสูงนะความแม่นยำจะสูงมากนะฮะดีจนกระทั่งว่าในยุคหนึ่งนาฬิกา Rolex Daytona ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะฮะก็ใช้กลไก El Primero ตัวนี้นี่แหละนะครับณวันนี้เนี่ยผมนำนาฬิกาเรือนนี้มาฝากนะครับคือเป็นนาฬิกาของตัว Zenith เองนะครับนาฬิกา Zenith เรือนที่ผมนำมาฝากเรือนนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกา Rose Gold นะฮะทำจาก Rose Gold นะฮะ สิบแปด เค จับเวลากลไก El Primero นะฮะซึ่งพอเพื่อนๆสังเกตเนี่ยนาฬิกาจับเวลาเนี่ยเขาจะมี สอง บุคลิกนะครับอย่างเรือนนี้ที่ผมนำมาใส่เนี่ยจริงๆบุคลิกของเขาจะออกไปทาง dress นะฮะก็คือใส่กับชุดทำงานจะดูดี ถ้าใส่ออกไปลุยๆก็จะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะดูขัดแย้งนิดหน่อยนะฮะนั้นในการจับเวลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าการออกแบบเขามันออกมาเป็นรูปแบบไหน อย่างตัวนี้ออกแบบมาเป็นในรูปแบบของ dress watch นะฮะดูแล้วก็จะออกไปทาง dress watch มากกว่า เรือนนี้เนี่ยมากับสายหนังนะฮะถ้าเพื่อนๆมองดูกันดีๆเนี่ยนะฮะเขาจะมีวันที่อยู่ที่เลขหกนะครับแล้วก็การดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็จะออกไปทางแนวเรียบหรูคลาสสิกเป็นหลักนะครับด้านหลังกลไกเนี่ยก็จะเป็น El Primero นะฮะซึ่งเป็นกลไกที่มีชื่อเสียงมานานแล้วนะฮะเรือนนี้เนี่ยทำขึ้นมาเป็น limited edition นะครับสองร้อยห้าสิบ เรือนนะครับนี่คือหนึ่งในนั้น นาฬิกา Zenith เรือนนี้เป็นนาฬิกา Zenith Chronograph นะครับตัวเคสจะเป็น สิบแปด เค Rose Gold แน่นอนว่ากลไกก็จะเป็น Zenith El Primero นะครับกลไกที่มีชื่อเสียง High Beat ที่เป็นสร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์มาพอสมควร caliber คือ caliber สี่ร้อย นะครับซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาจะมีความเป็นคลาสสิกในตัวนะการออกแบบหน้าปัดจะออกไปทางแนวคลาสสิกซะมากกว่านะครับนาฬิกาทองคลาสสิกใส่กับสายหนังนะครับซึ่งก็ทำให้มันมีความดูย้อนยุคดูคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะครับใส่เป็น dress watch จะเหมาะสมมากกว่าจะเป็นนาฬิกาสปอร์ตนะครับเป็นไงบ้างครับกับนาฬิกาที่ผมนำมาฝากในตอนนี้นะครับชอบไม่ชอบรายการก็ฝากติชมใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมจะนำนาฬิกาเรือนไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงนั้นๆสะดวกที่จะนำนาฬิกาเรือนไหนมารีวิวนะฮะสำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ